ก็จะเป็นหลักฐานที่ระบุถึงการที่ให้คนนำไปเข้าไปรับตัวไม้มาทำขื่อสะพานหรือเสาสะพานนะครับ ซึ่ง ไอ้พื้นที่ที่เรียกว่าขื่อสะพานเนี่ย ดูอันนี้อาจจะชัดกว่าครับ ก็คืออาคารที่ ถ้าเป็นอาคารปกติที่ตัวผนังเขารับจั่วอยู่แล้วคือจั่วมีชุดเดียว ลงไปเลยเนี่ยก็จะจะเรียกก็จะเป็นขื่อขื่อเอกอ่าแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอาคารขนาดใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีการยกส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมจั่วเนี่ยขึ้นไปสูงขึ้นแล้วมีการเพิ่มตับของหลังคาลงมานะครับ อ่าแล้วทีเนี้ยตัวขื่อที่รับขื่อเอกเนี่ยมันก็จะลอยตามขึ้น ขึ้นไปกับตัวจั่วประธานด้วยจั่วหลัก ทีนี้คือที่จะอยู่เหนือตัว ผนังเนี่ย ก็จะใช้คำว่าขื่อสะพานหรือขื่อสะพานแทนนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นตัวที่ พาดระหว่างผนังด้านข้างอาคารทั้งสองฝ่ายแล้วก็รับกับตัวตุ๊กตาปัจจุบันเราเรียกตุ๊กตาคือเสาคู่นี้ข้างๆเนี่ยที่ขึ้นไปรับต่อขึ้นไปเพื่อรับจั่วหลักอีกทีหนึ่งแต่ในในเอกสารโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าเสาสะพานนะครับ ซึ่งอาคารแบบนี้ถามว่าความแข็งแรงถ้าเทียบกับ อาคารที่มีแค่จั่วหลักอย่างเดียวเนี่ยอย่างอย่างนั้นจะแข็งแรงกว่าแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องของของงานช่างในในในของของบ้านเราที่ว่า มีการเพิ่มขนาดของตับหลังคาขึ้นไปเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราลองนึกสภาพว่าอาคารหลังใหญ่แล้วแล้วเราใช้จั่วสามเหลี่ยมใหญ่ๆบนบนบนนั้นแค่แค่ชั้นเดียวเนี่ยเวลาเรามองจากด้านนอกเนี่ยในเรื่องของสุนทรียะมันจะไม่ได้คือมันมันมันจะดูทึบดูทึบดูตันกว่าอาคารที่มีการยกจั่วขึ้นไปให้ให้สูงแล้วมีการปล่อยเป็นทิ้งเป็นหลังคาหลายๆตับหลายๆซ้อนลงมาเนี่ยซึ่งอย่างอย่างของในในบางศิลปะเนี่ยมีการทำเป็นเหมือนกับให้มันมีความพลิ้วไหวด้วยในการยกให้ด้านหน้าด้านหลังมันเชิดขึ้นก็จะรู้ว่าอาคารหลังนั้นจะจะจะ จะมีความพลิ้วแล้วก็ไม่ดูทึบตันจนเกินไปในมิติที่มองด้านนอกนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องความแข็งแรงเนี่ยยังไงก็จะจะน้อยกว่าที่เป็นจั่วอย่างเดียว โอเค อันนี้จะผมมีตัวอย่างนิดนึงก็คืออาคาร วัดต่างๆหลายๆแห่งเนี่ยบางทีก็จะมีการโชว์โครงสร้างจั่วให้เราเห็นที่ตัวหน้าบันด้วยนะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นวัดประตูสารเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมี ไม้ส่วนที่มันยังมองเห็นตัวจั่วหลักกับตัวคือสะพานที่เป็นเส้นแดงๆด้านล่างเนี่ย โผล่ให้เห็นอยู่คือเขาจะไม่ได้ฉาบผนังให้เป็นเรียบทึบไปเลยคือโชว์โครงสร้างอยู่นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นขื่อสะพานเนี่ย มันคือตัวที่เราจะเวลาเรามองขึ้นไปบนเพดานถ้าอาคารหลังนั้นมีการมีการ ใช้ไม้กรุทำเพดานเนี่ยตัวนี้มันไม้ตัวนี้มันจะวางอยู่บนขื่อสะพานตัวนี้เนี่ยนะครับขื่อสะพานก็คือเป็นเป็นขื่ออันล่างสุดที่เราจะเห็นในอาคารขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นที่บอกว่า เอกสารบอกว่าให้สั่งไม้มาทำขื่อสะพานเสาสะพานหมายความว่า ตัว อาคารหลังเนี้ยคือให้เตรียมมาได้เลยว่าแสดงว่าในณเวลานั้นเนี่ยตัวผนังเขาเนี่ยก่อใกล้เสร็จแล้วเตรียมจะขึ้นสู่ชั้นขื่อตัวนี้แล้วครับ
เป็นเป็นลักษณะรูปนี้ได้ไหม
อันนี้ถ้าอันนี้จะจะเราจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าตัวโครงสร้างไม้เครื่องบนเขาวางทับขื่อไปแล้ว อ่าตรงนี้จะเห็นเห็นชัดอยู่ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้นะถ้าดู
อ่า
สาม ดี เนี่ยมันก็จะดูง่าย
ครับก็คือจะเป็นส่วนจริงๆเดี๋ยวผมสไลด์ของ อาจจะเป็นจะเป็นถ้าเป็นในในวิหารหลวงพ่อโตก็คือคือชุดนี้ครับที่เรามองเห็นอยู่
ถ้าถ้าแหงนหน้าขึ้นไปจะเห็น
ก็เห็นเลย
ไอ้เสาใหญ่ๆที่พาดระหว่าง
ใช่ใช่แล้วก็ซึ่ง คิดว่าเสาที่เราขื่อสะพานที่เราเห็นณปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเป็นงานซ่อมชุดชุดนี้แหละไม้ชุดนี้ที่เขาในในระบบ
ที่ที่อยู่ในจดหมายเหตุอันเนี้ย
เอกสารโบราณเพราะว่าการในการที่เราจะรื้อเปลี่ยนไม้ขื่อเนี่ย มันจะต้องรื้อผนังด้วยเพราะว่าเวลาเขาวางขื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการก่อผนังคือคือก่อให้ผนังมันอม ตัวตัวขื่อบางส่วนเอาไว้เพื่อที่จะยึดยึดให้ขื่ออยู่กับอยู่กับผนังนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นไปก็จะเป็นโครงสร้างไม้คือในการรื้อเปลี่ยนขื่อเนี่ยก็ มันจะต้องรื้อหลายส่วนซึ่งในในเอกสารนะณปัจจุบันเรายังไม่มีการ บูรณะหลังจากนี้ไม่มีงานบูรณะที่ใหญ่ขนาดนั้นที่ต้องรื้อไม้ขื่อออกมาครับ
ก็แสดงว่าสิ่งที่รัชกาลที่สี่ทำไว้เนี่ย ยังสามารถเห็นได้อยู่นะครับทั้งตัววิหารเองหรือว่าแม้กระทั่งเครื่องบนแต่ว่าบังเอิญเนี่ย ทุกท่านอาจจะไม่ได้เคยขึ้นไปข้างบนนะฮะก็เลยอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าถ้าเข้าไปเนี่ยแหงนหน้าก็เห็นละนะครับคุณปรัชญาต่อครับ
ต่อมานะครับเอกสารหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับของปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดนะฮะก็มีการระบุว่าก่อผนัง ก่อผนังวิหารก็คือเป็นผนัง ยาว ยาวความยาวเดี๋ยวผมขออ่านไอตัวมาตรที่เราแปลภาพมาแล้วเลยนะครับก็คือยาว ยี่สิบเก้าจุดสองสอง เมตรนะครับแล้วก็กว้างเก้า เก้า เมตรกว่าแล้วก็สูงสิบเก้า เมตรห้าสิบ ขนาดตรงนี้ก็จะเหมือนกับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อครั้งเมื่อเมื่อตะกี้นี้ว่าตัวไอ้รูปด้านในของขององค์ท่านที่เป็นผนังที่อยู่ข้างๆองค์ท่านเนี่ยความกว้างปัจจุบันเนี่ย ความกว้างเขาจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเมตรตัวตัวตัวอาคารหลังนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เมตรแต่ว่าถ้าบอกว่าความกว้างแค่เก้าเมตรเนี่ยก็คือเฉพาะ อ่าเฉพาะช่วง พื้นที่ในประธานของของตัว อ่าวิหารหลวงหลวงพ่อเนี่ยก็คือเสาคู่คู่ในสุด
ก็พื้นที่ด้านหน้าหลวงพ่อว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ครับแล้วก็แต่ว่าลองสังเกตดูว่าความยาวเนี่ย
อ่า
ยี่สิบเก้าเมตรแล้วความยาวเป็นขนาดปกติแล้วเป็นขนาดปัจจุบันแล้วก็คือเขามีการขยายความยาวของของของอาคารเนี่ยความลึกเนี่ยมากกว่าอาคารเก่าอาคารเก่าเขาลึกแค่ความยาวแค่ยี่สิบเมตรอันนี้ขยายมาเท่าปัจจุบันแล้วยี่สิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็มีการจัดแจงปรุงเครื่องบนเอาไว้ด้วยคือปรุงเอาไว้ก็คือรอเลิกยกนะครับ
อ่า
การปรุงเครื่องบนก็คือคือการปรุงไม้เนี่ยมันคือการที่ พอช่างเราเขียนแบบออกมาแล้วเนี่ย ช่างที่อยู่ตรงตรงหน้างานเนี่ยจะต้องเอาแบบนั้นมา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 ถอดมากระสวนแบบออกมา ให้มันขยายขยายแบบให้ให้ขนาดเท่ากับของจริงแล้วก็ ไปหาไม้มาทำให้ได้เหลาหรืออะไรต่างๆให้ได้ขนาดตามนั้นแล้วก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเตรียมนำขึ้นไปนำยกขึ้นไปติดตั้งด้านบนอาคารซึ่งในในปัจจุบันเนี่ยพอพอดีผมก็โชคดีที่ยังมีโอกาสได้ได้เห็น การทำงานที่มีการปรุงเครื่องไม้อยู่ด้านล่างอยู่บางบางบางงานที่เป็นเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดเพราะว่า อย่างในการบูรณะโบราณสถานในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วอาคารก็จะผนังจะโยเยไม่ไม่ไม่ได้เป๊ะซะทีเดียว เราจะมาปรุงข้างล่างไม่ได้เพราะว่า เสาแต่ละคู่เขากว้างยาวไม่เท่ากันมันต้องมันต้องขึ้นขึ้นไปเอาขื่อเนี่ยขึ้นไปวางสดๆแล้ววัดแล้วก็ปรับปรับกันข้างบนเลยนะครับแต่ว่าอย่างของอาคารหลังเนี้ย
การปรุงเครื่องบนเนี่ยซึ่งเป็นศัพท์โบราณนะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เนี่ยก็อยากให้จำตรงนี้ไว้นะครับ อ่าเอาของคุณเบ้นมีอีกฉบับหนึ่งเอาให้จบเลยเนาะอ่า
มี ก็อย่างอันนี้ย้อนไปเมื่อกี้นิดนึงก็คืออย่างของวัดป่าเลไลที่ว่าปรุงเครื่องบนข้างล่างได้เนี่ยก็เพราะว่า ผนังทั้งหมดมันเป็นงานก่อใหม่ทั้งหมดนะไม่ได้มีการบิดเบี้ยวหรือโยเยเพราะฉะนั้นก็เลยสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเป็นเอกสารฉบับสุดท้ายที่มีการระบุถึง ยกมีการระบุถึงเลิกยกเครื่องบนนะครับก็คือยกเครื่องบนพระวิหารเนี่ยยกขึ้นไปแล้วแล้วก็มีการวัดขนาดนะครับความสูงนะฮะเครื่องบนเนี่ยสูง สี่วาศอกก็คือ แปดจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็ผนังสูงเก้าวาสามศอกก็คือ เท่าเดิม สิบเก้าจุดห้า เมตรก็คือรวมกันเป็น ยี่สิบแปด เมตรตรงนี้เนี่ยก็ขนาดใกล้เคียงกับตัว อาคารปัจจุบันที่เป็นในแบบของกรมศิลปากรที่เราตอนนั้นที่เราเข้ามาทำการอนุรักษ์ตัว อ่าผนังของอาคารหลังเนี้ยผลักความชื้นเนี่ยมีการเก็บแบบเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยผมลองเช็คแล้วก็คือขนาดความสูงก็คืออยู่ในช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ เป๊ะซะทีเดียวเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็นการตีแปลงแปลงค่ามาจากการวัดแบบ วาศอกเนี่ยมันจะไม่ได้เป๊ะเป็นระบบเหมือนเมตริกปัจจุบันนะครับ แล้วก็ผนังเฉลียงอ่ะตรงนี้มีการระบุถึง ผนังเฉลียงแล้วว่า เขาเรียกผนังด้านนอกสุดของอาคารนะครับว่าผนังเฉลียงว่ายาวยี่สิบอ่ายาวก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสองสอง เมตรก็คือยาวเท่ากับเอกสารฉบับเมื่อกี้นะครับที่ระบุไว้ก็คือยาวเท่ากับอาคารปัจจุบันแล้วก็ความสูงของผนังเฉลียงเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เมตรก็คือเท่ากับขนาดปัจจุบันที่เราเห็น ก็ตรงนี้ก็แต่ว่ากำแพงแก้วกับรอบพระวิหารเนี่ยยังไม่ได้ก่อนะครับ ตัวขนาดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าตรงนี้ได้คำตอบแล้วว่างานที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยขนาดที่เราเห็นเนี่ยเป็นเป็นงานซ่อมในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นงานบูรณะนะครับทีนี้เราก็จะมีบรรทัดสุดท้ายเนี่ยระบุว่ามีการให้อ่า ผนังเฉลียงเนี่ยที่ระบุขนาดมาเนี่ยยังไม่ได้ก่อเนาะอ่ายังไม่ได้ก่อจะขอปูนเพิ่มแล้วก็จะขอไม้มาทำอ่าเช็ดหน้าไม้ทับธรณีเฉลียงกับหน้ามุขพระวิหารต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าในในในขนาดของ เฉลียงที่เขาระบุเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่การตั้งเสาแล้วก็ กำหนดขนาดพื้นที่เอาไว้แล้วก็พอได้ปูนได้อิฐมาเนี่ยเขาก็มาก่อพอกตัวเสาเฉลียงตรงนี้ให้เป็นผนังแล้ว ตัวเช็ดหน้าไม้ตรงนี้ มันก็คือชิ้นส่วนของกรอบ กรอบประตูหน้าต่างนะครับตัวกรอบเช็ดหน้าเนี่ยปัจจุบันเราก็ยังใช้ศัพท์ตัวนี้อยู่นะครับ
ที่ตอนอ่านจดหมายเหตุรัชกาลที่สี่เนี่ยเจอคำว่าเช็ดหน้าไม้เนี่ย ผมตกใจนะครับ เพราะว่าแปลไม่ออกหาไม่เจอแต่ว่าพอคุณเบ้นบอกว่าปัจจุบันเนี่ยช่างยังใช้อยู่ แล้วถ้าไม่ใช่คนที่เป็นช่างเนี่ยอย่าง เด็กๆนักเรียนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย เวลาได้ยินเช็ดหน้าไม้เนี่ยมันจะนึกถึงอะไรก่อน
อันนี้ผมผมก็ไม่รู้กันว่านึกถึงอะไรเพราะว่าจริงๆชื่อชื่อชื่อเนี่ยเราไม่รู้ว่าช่างเขาเขาเรียกจากจากอะไรนะครับว่ามีมีกฎเกณฑ์อะไรในการตั้งแต่ก็คือใช้เรียกกันมาว่าว่าส่วนนี้ว่าเป็นเป็นกรอบเช็ดหน้าตัวเช็ดหน้าของ อ่า
ครับ
เข้าใจว่ามันมันคือคืออย่างนี้ครับ ผนังเนี่ยเป็นผนังปูนใช่ไหมครับ แต่ประตูหน้าต่างเนี่ยมันจะเป็นไม้ ไอ้ส่วนที่มันจะเป็นจุดกลางจากจากไม้ลงมาเชื่อมไอ้จากปูนเนี่ยลงมาหาส่วนที่เป็นไม้เนี่ยมันจะต้องมีตัวเหมือนกับตัวขัดหน้าแบบตัวตัวตัวขวางแบบเหมือน จะบอกว่าไงดีตัวที่มันอยู่ เข้าเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นบานบานประตูไม้ที่เราจะเปิดปิดหน้าต่างประตูไม้เนี่ยแล้ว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 เราเปิดปิดผ่านไอ้กรอบที่มันเป็นปูนเนี่ยมันก็จะมีการกินการสึกกัน
อ่า
มันจะต้องมีตัวชุดเนี้ยมามาเป็นตัวประกบเอาไว้ตัวกรอบเช็ดหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่อยู่ระหว่างตัว อ่าทับหลังก็คือไอ้ตัวด้านบนของ อ่าประตูหน้าต่างนะครับแล้วด้านล่างก็คือธรณีเนี่ยตัวนี้จะตั้งอยู่กึ่งอ่าขั้นอยู่แล้วก็ ตัวไม้ชุดนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการวางพวกครกทองเหลืองคือตัวตัวที่วางบานพับประตูหน้าต่างนี่แหละจะต้องใช้ใช้วางส่วนตัวไม้ชุดนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็นอกแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในในงานกรอบเช็ดหน้าในในหลายๆวัดเนี่ยจะมีการประดับตกแต่งให้มันมีความสวยงามด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้จะเป็นพระที่นั่งมูลมนเทียน ที่วัดเขมาภิรตารามที่นนทบุรีก็ จะเห็นว่าตัวเช็ดหน้าเขาเนี่ยจะมีการจะมีการ ลงรักลงรักปิดทองเหมือนกับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะลงรักปิดทองเหมือนกับตัว ตัวประตูหน้าต่างไปด้วยเลยเราเราที่เราเห็นอย่างของวัดป่าเลไลก็เหมือนกันจะมีการ ทาสีแดงหรือว่าลงรักปิดทองไปด้วยเลยแล้วก็ตรงนี้ด้านล่างจะมีงานฉลุลายด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ก็จบจบในส่วนของผมที่เท่าที่ ได้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากจากทางด้านโบราณคดีจากการอ่านเอกสารโบราณ
ก็ การเข้ามาร่วมโครงการของคุณปรัชญาเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเขาบอกว่าเขาจะมาแบบงงๆเขาจะเกี่ยวอะไรเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยเขาทำให้คนในโครงการนะหายงง เพราะว่าศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเราไม่มีทางที่จะคาดเดาได้บังเงา เช็ดหน้าไม้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องอาศัยคนที่อยู่ในแวดวงพวกนี้มาช่วยนะครับก็เลยทำให้ข้อมูลจดหมายเหตุรัชกาลที่สี่เนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะอันนี้เนี่ย ผมมีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนนครสวรรค์แล้วก็ อยู่ในชมรมเนี่ยแล้วก็ ช่วยผมทำงานด้านกราฟิกเนี่ยก็หลายครั้ง ครั้งนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลจดหมายเหตุที่อ่านแล้วเนี่ย ให้เขาทำภาพที่เป็นกราฟิก สาม ดี ขึ้นมานะครับด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัด นะฮะแล้วก็ ถูกผมเนี่ยแก้แล้วแก้เล่าแต่เขาก็พยายามทำนะฮะจนกระทั่งมันได้ภาพกราฟิกที่ ดูแล้วเนี่ยน่าดูขึ้นมาชุดหนึ่งคือชุดนี้นะครับผมอยากจะให้ น้องคนนี้ คุณประเมศวิชาชูเนี่ยลุกขึ้นสักนิดหนึ่งแล้วช่วยพูดอะไรหน่อยแสดงความรู้สึกหน่อยว่าทำไมถึง มาช่วยวัดป่าทำงานนี้แล้วทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็อยู่นครสวรรค์นะครับอ่าเดี๋ยวให้คนเอาไมค์ไปให้คุณประเมศยืนหน่อยครับ เพราะว่า ถ้าไม่ทุ่มเทให้เนี่ยผมว่าทำได้ยากนะครับเราต้องมีความเข้าใจเรื่องสถาปัตย์อย่างดีเลย
อ่าครับ ก็ด้วย
คุณประเมศมาด้านหน้านี่ฮะมามายืนด้านหน้าเวที เริ่มเลย
ครับก็จากที่คุณออสได้ชักชวนผมได้ให้เข้ามาร่วมนะฮะและด้วยที่ทางชมรมเนี่ยที่แรกอ่ะผมจะเข้ามาตั้งแต่ตอนที่ศึกษาเอกสารแล้วแต่ช่วงนั้นผมไม่ว่างแล้วพอเขาศึกษาเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าแล้วทางคุณออสก็ชวนเข้ามามันทำให้ไอ้การอ่านหรือการวิเคราะห์พวกนี้มันง่ายมากขึ้นนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณทางคุณออสด้วยไม่งั้นถ้าเกิดมาอ่านตอนแรกแล้วก็จบไปแค่นั้นก็คงแบบไม่ได้นึกภาพอะไรเยอะขนาดนี้ฮะแล้วพอได้อ่านมันมีลำดับขั้นตอนเหตุการณ์ที่ตรงกับการออกแบบการพัฒนาของวัดป่าเลไลที่มันมีความสำคัญกับทางสุพรรณบุรีเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับเห็นภาพรวมของพัฒนาการของทั้งจังหวัดทั้งของอ่าศิลปกรรมในสมัยยุครัชกาลที่สี่ได้มากขึ้นด้วยแหละครับครับ
ถามนิดนึง สมมุติว่าถ้าน้องๆนักเรียนหรือว่าพระวัดป่าอยากจะทำกราฟิกอย่างเงี้ยเองเนี่ย ต้องใช้โปรแกรมอะไรเรียนรู้อะไรบ้าง
อ่าโปรแกรมที่ผมใช้อันนี้ก็เป็นโปรแกรม SketchUp นะฮะเขียนแบบง่ายๆก็เบื้องต้นก็สามารถศึกษาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะฮะปัจจุบันก็ดูตาม YouTube ได้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
อ่า ครับ มีอะไรแนะนำอีกไหม
อ่าแนะนำก็น่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงนะครับเพราะว่าอ่าแม้แต่ว่าทำเสร็จแล้วรอบนึงเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังพบว่าเอกสารหลายๆจุดมันก็ยังมีความน่าสนใจในการศึกษาแม้แต่ของจริงว่าไอ้ที่ตรงตามที่เราทำมาเนี่ยมันมีความจริงจากตัวปัจจุบันมากน้อยเพียงใดมีการปรับปรุงมีการอ่าบูรณะหรืออะไรยังไงนะฮะมันก็ต้องมีการตรวจตรวจทานไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องรบกวนทางโบราณคดีให้มาช่วยนั่นอีกทีหนึ่งมันจะเป็นการตอบคำถามว่าไอ้ตัววิหารที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดด้วยแหละครับ
อ่า ครับ อ่า ครับ ก็ต้องขอบคุณน้องประเมศนะขอเสียงปรบมือให้นะครับน้องบอกว่าเดี๋ยวน้องจะปรับปรุงให้มันมีความชัดเจนด้วยโดยปรึกษากับสำนักศิลปากรที่สองความยากลำบากของงานชุดนี้นะครับน้องเขาทำมาเนี่ยผมแก้หลายรอบอย่างเช่น ท่านไปดูมันจะมีภาพสีดำอยู่ภาพหนึ่งครับภาพนี้ เดิมเนี่ยน้องก็ทำมาเป็นเวลากลางวันนะฮะ ผมให้เขาแก้ ให้เป็นสีดำเพราะว่าไฟไหม้เพลาค่ำ ต้องเป็นกลางคืน นะ เขาก็ไปแก้เป็นรูปกลางคืนให้ผมแล้วก็ทำไฟไหม้ ไฟไหม้ทีแรกไหม้น้อยผมบอกเฮ้ยต้องไหม้เยอะๆก็ต้องแก้อีกนะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่ง อ่าอันนี้ เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าสุพรรณขึ้นโลกเลิกยกขึ้นบน ตอนเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าถูกไหม แสงแดดเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้ามันจะต้องส่องมาจากทิศตะวันออกนะครับ คุณประเมศเนี่ย เดิมอะทำมาจากทิศตะวันตกผมให้ไปแก้ใหม่บอกเฮ้ยแดดวัดป่าตอนเจ็ดโมงเช้ามันไม่ได้มีคุณประเมศเลยต้องไปเช็ค วิถีดวงอาทิตย์จากดาราศาสตร์ย้อนไปตามเวลาจริงแล้วทำภาพให้ตรงตามความเป็นจริงนะฮะ อันนี้คือแดดจริงๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ เนี่ยก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราจะพยายามทำให้ ความถูกต้องหรือว่าภาพที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยของวัดป่าในอดีตเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะก็ต้องขอบคุณประเมศด้วยนะโดยส่วนตัวผมเนี่ยที่ไม่ท้อเลยโดนผมทักโน่นนี่นั่นไปนะครับคราวนี้เนี่ยรายละเอียดก็ผมว่าพอประมาณแล้วนะทางสำนักโบราณคดีก็ช่วยเราเยอะก็ได้น้องประเมศซึ่งจริงๆเป็นคนนครสวรรค์นะแล้วก็ทำสรรบุรีเนี่ยแต่ก็มีใจให้ คนสุพรรณขอให้ได้แฟนคนสุพรรณแล้วกันอ่า